วันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆเกี่ยวกับหนังสือคู่มือสอนประกอบโมเดลรถถังฉบับสมบูรณ์ ที่แปลโดยสำนักพิมพ์ Deck Press Publishing ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ เล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือซึ่งเป็นผลงานการแปลของสำนักพิมพ์ Deck Press Publishing นะครับ ราคาก็ตามหน้าปกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนของการจัดรูปเล่มคุณภาพกระดาษแล้วก็การแปลเนี่ยก็จัดว่าดีตามมาตรฐาน Dex ครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสอนทำโมเดลรถถังตั้งแต่เริ่มต้นประกอบ จนถึงการทำสีและการทำฉากจำลอง หรือที่เราเรียกกันว่าไดโอรามา ซึ่งตัวหนังสือเองมีการปูพื้นทั้งเรื่องขององค์ประกอบของรถถัง ทั้งในส่วนที่เป็นรถถังของจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นงานโมเดล ให้ผู้อ่านที่ไม่มีความรู้เรื่องรถถังเลยเนี่ยก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยากครับ หนังสือเล่มนี้อธิบายวิธีการทำโมเดลได้เป็นขั้นตอนดีนะครับ ดูแล้วเข้าใจไม่ยาก โดยแต่ละบทเนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็นขั้นๆ ตามความยากเพื่อให้ผู้อ่านสามารถฝึกตามได้ง่าย ซึ่งตรงนี้ผมนับว่าทำได้ดีครับ ในหนังสือจะมีการสาธิตการสอนทำโมเดล ตั้งแต่รถถังรุ่นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แล้วก็มีรถถังในยุคปัจจุบันด้วย รวมถึงมีการสาธิตการทำสียานพาหนะอื่นๆอีก ทำให้เราได้เห็นเทคนิคที่หลากหลาย ซึ่งผมคิดว่ามือใหม่เนี่ยน่าจะอ่านแล้วจับเคล็ดไปใช้กับโมเดลรถถังแบบต่างๆ ได้ไม่ยากครับ ในส่วนของการทำไดโอรามาหรือฉากจำลองนะครับ ในหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายไว้ละเอียดเหมือนตอนที่สอนทำรถถัง แต่ว่าก็พอจะใช้เป็นแนวทางได้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อาจจะต้องดูวิธีการทำจาก YouTube เพิ่มเติมครับ ถ้าเทียบคุณภาพต่อราคาแล้ว หนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นคู่มือสอนต่อโมเดลรถถังที่ผมอยากแนะนำที่สุดในเวลานี้เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่สนใจโมเดลรถถัง หรือว่าแค่ชอบรถถังเฉยๆนะครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะเพลิดเพลินไปกับหนังสือเล่มนี้ได้ เพราะภาพประกอบในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ชัดเจนสวยงาม เรียกว่าแม้ไม่ได้เล่นโมเดลรถถัง ผมว่าแค่ซื้อมาดูภาพก็คุ้มแล้วครับโอเคสำหรับหนังสือเล่มนี้ผมขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ